สวัสดีครับ มื้อนี้วันเกิดเชฟกะปอมเด้อครับก็เลยมาแงะออมสิน เอาเงินไปซื้อเต่าหมดตลาดเลยครับ แบบเหมาทั้งตลาดเลยครับ เพื่อที่สิเอาเต่าเนี่ยครับไปปล่อยทำบุญวันเกิดครับพี่น้อง พี่น้องว่าเต่าหลายๆปานนี้ผมจะหมดเงินหลายปานใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันในคลิปเด้อครับ สวัสดีครับผมเชฟกะปอมจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยาครับ เป็นวันเกิดผมเองครับพี่น้องก็เลยมาแงะออมสินเอาเงินไปเฮ็ดบุญครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมไปเดินตลาดไหมครับ มันก็จะมีเต่าที่เพิ่นเอามาใส่กะละมังไว้ขายไหมครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วผมเหลือโตนครับ ผมก็เลยได้มาแกะออมสินเนี่ยแหละครับพี่น้องเพื่อเอาไปซื้อเต่าแล้วก็เอาไปปล่อยครับพี่น้อง เพราะว่าราคามันก็แพงครับ เพราะว่ามันหลายหลายครับ เวลาผมไปซื้อของอยู่ห้างหรือช้อปปิ้งเนี่ยครับแล้วเงินมันเหลือผมก็จะมาหยอดนี่ไว้ครับ หรือบางเดือนเป็นค่าขนมที่มันเหลือเนี่ยครับผมก็จะมาหยอดทยอยไว้ บางครั้งก็จะเอาไปทำบุญในสถานที่ต่างๆครับ ทั้งวัดทั้งสถานสงเคราะห์อันนั้นอันนี้ครับ มีพี่น้องถามว่าเอ้าคือบ่ไปบริจาคน้ำท่วม ผมก็อยากบอกพี่น้องเด้อครับว่า ผมซอยมาตั้งแต่จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงรายแล้วก็มาหนองคายล่าสุดครับ รวมๆเนี่ยครับหมดเงินเป็นแสนแล้วครับเดือนนี้ครับเฉพาะเงินบริจาคน้ำท่วมครับ แต่ว่ารอบนี้ก็เลยมาขอซอยเต่าแทนเด้อครับพี่น้องบ่ได้ซอยน้ำท่วม เพราะว่าน้ำท่วมใช้เงินบริษัทซอยไปแล้วครับกะจกออกไปพอสมควรเลยครับพี่น้อง ทั้งนำพี่ก้องห้วยไร่นี่เพิ่นเปิดบริจาคผมก็ไปซอย support เพิ่นตลอดครับ เพราะว่าผมมีนโยบายก็คือกำไร ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ในชีวิตผมเนี่ยครับผมจะทำบุญเลยครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นสถานสงเคราะห์วัด หรือว่าการไถ่สัตว์เนี่ยครับผมจะเอาไปทำบุญครับคำว่าบุญนะครับพี่น้องบุญแปลว่าความสบายใจครับ ถ้าพี่น้องบ่มีเงิน พี่น้องตื่นขึ้นมาพี่น้องเว้านำครอบครัวพี่น้องม่วนๆเว้านำพ่อนำแม่เว้านำเมียนำตานำยายนำลูกเว้าม่วนๆแค่นี้ก็คือความสบายใจก็ได้บุญแล้วครับ ส่วนคำว่าบาปบาปแปลว่าบ่สำบายใจครับพี่น้องมื้อหนึ่งพี่น้องตื่นขึ้นมาพี่น้องเฮ็ดให้ผู้ใดบ่สำบายใจแน่นั่นล่ะครับคือบาปบ่จำเป็นต้องไปฆ่าสัตว์ก็เอิ้นว่าบาปแล้วครับพี่น้อง มาครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องไปซื้อเต่าครับ แต่ว่าก่อนสิไปซื้อเต่าผมขอมารับ iPhone สิบหก ก่อนเด้อครับพี่น้อง มีพี่น้องหลายๆคนทางบ้านถามว่ากะปอมใช้โทรศัพท์อิหยังตัดคลิป ผมใช้เป็น iPhone ครับ ล่าสุดก็คือ iPhone สิบห้า Pro ครับพี่น้อง ผมใช้ถ่ายแล้วก็ตัดเองครับพี่น้องตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาครับใช้งานมันหนักบักคักเลยครับจนหน้าจอมันมืดครับเพราะมันร้อนแล้วมันก็มืดไหมครับ แต่ถ้าถามว่าภาพคมชัดบ่ครับก็คือในคลิปเลยครับพี่น้องคลิปทั้งหมดผมใช้ iPhone ทั้งหมดเลยครับพี่น้องก็จะชัดแจ๋วเลยครับมีข้อเสียนั่นแหละครับที่ว่าตัดไปตัดมามันก็จะร้อนครับ ส่วนโปรแกรมที่ตัดเนี่ยครับผมใส่โปรแกรม CapCut ครับพี่น้อง พี่น้องลองไปหาเบิ่งเด้อครับ เพราะว่ามันจะมีโพสต์หนึ่งที่ผมลงคอนเทนต์วิธีตัดต่อวิธีเฮ็ดคอนเทนต์ให้มีคุณภาพพี่น้องลองไปเบิ่งเด้อครับ นี่แหละครับ iPhone สิบหก Pro Max เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปงามๆให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวคอมเมนต์เบิ่งเด้อครับว่าคลิปมันถ่ายออกมามันงามกว่าเก่าบ่ครับ เพราะว่าหลังจากซีนนี้ไปนี่แหละครับจะกลายเป็น สิบหก Pro Max แล้วครับ ผมว่า การ delay ของภาพเนี่ยครับก็ดีกว่าจักหน่อยครับพี่น้องนี่ครับขนาดถ่ายมืดๆกลางสายฝนนะครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่ครับดีกว่า iPhone สิบห้าอยู่ครับส่วนอันนี้จะเป็นตลาดแถวบ้านผมนะครับพี่น้องส่วนมากเพิ่นก็จะมีพวกของกินพวกของใช้เนี่ยแหละครับและก็สิมีเต่าเนี่ยแหละครับพวกไทบ้านเพิ่นก็จะมาขายให้แม่ค้าแม่ค้าก็จะเอาไว้ให้คนเอาไปปล่อยเฮ็ดบุญครับแต่ว่าบางครั้งมันบ่มีเทศกาลหรือบ่มีงานบุญไหมครับคนก็เลยว่าเอามาขังจั่งซี้แหมครับบ่มีคนซื้อแหมครับผมก็เห็นแล้วสงสารครับพี่น้องผมก็เลยสิเอาเงินเก็บผมเนี่ยแหละครับมาซื้อแล้วก็เอาไปปล่อยครับพี่น้องปีหนึ่งเนี่ยครับผมไถ่ชีวิตเต่าเนี่ยครับหลายพันชีวิตเลยครับใช้เงินเนี่ยครับเป็นหลักแสนเลยครับต่อปีสำหรับบางคนอาจจะว่าเป็นเรื่องบ้าหรือเรื่องสิ้นเปลืองครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยครับเฮ็ดแล้วผมสำบายใจผมก็เฮ็ดครับพี่น้องถ้าผมหักค่าขนมผมหรือว่าเงินที่ผมเอาไปใช้เล่นเนี่ยครับพี่น้องมันสามารถช่วยให้ชีวิตผู้ใดอิ่มท้องหรือว่าช่วยให้สัตว์ผู้ใดมีความสุขแล้วก็บ่ถูกกักขังผมก็ยอมครับพี่น้องนี่แหละครับจกจ่ายจกจ่ายไปครับพี่น้องปกติก็จะบ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหรอกครับแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดเป็นมื้อสันวันดีก็เลยสิมาเฮ็ดบุญให้พี่น้องเบิ่งครับนี่แหละครับมันก็สิอยู่กะละมังละห้าโตสิบโตยี่สิบโตจั่งซี้แหมครับพี่น้องผมก็ต่อราคาแม่ค้าพู้นเด้บางคนเพิ่นก็ขายแพงผมก็ต้องต่อครับเวลาผมต่อแม่ค้าผมก็จะบอกว่าเอ้าแม่ค้าคันลดให้นี่ครับเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอาบุญนำกันเพิ่นก็ลดให้เด้ครับพี่น้องนั่นล่ะครับวิธีเว้าพี่น้องลองมาเดาเล่นๆเบิ่งครับว่าผมปล่อยเต่าหมดจักโตครับมื้อนี้เอาพี่น้องมาคอมเมนต์ให้ผมเบิ่งก็ดูครับว่าผู้ใดสิทายถูกบ่ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดอยากได้บุญก็มาอนุโมทนาบุญนำผมเด้อครับฝากกดแชร์กดไลค์เนี่ยครับได้บุญหมดครับกดคอมเมนต์มาอวยพรวันเกิดผมก็ได้ครับถือว่าพี่น้องมาเอาบุญนำกันนำผมเด้อครับเพราะว่าที่ผมมีมื้อนี้ได้พี่น้อง support ผมทั้งการดูคลิปทั้งการแชร์คลิปหรือว่าอุดหนุนผมผมมีมื้อนี้ได้เพราะ เอฟ ซี ครับพี่น้องขอบคุณอีหลีครับที่ให้ผมมายืนจุดนี้ได้ครับผมมีเคล็ดลับหนึ่งที่อยากบอกพี่น้องและอยากแชร์ด้วยครับปกติเนี่ยครับผมมักปวดขาแล้วก็ปวดหลังบ่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าตั้งแต่ผมมาปล่อยเต่าเนี่ยครับสุขภาพผมก็ดีขึ้นเด้ครับผมว่ามันอาจจะคล้ายๆกันกับที่ว่าเต่าเขาอายุยืนไหมครับถ้าเราปล่อยเต่าอายุเราก็สิยืนสุขภาพเราก็สิแข็งแรงถ้าว่าบ่คิดไปเองมันก็สำบายใจอยู่เดะครับพี่น้องนั่นล่ะครับพี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับนี่แหละครับผมก็เก็บเอาเก็บเอาครับพี่น้องก็จกจ่ายจกจ่ายอยู่ซั่นล่ะครับบอกเลยว่าเต่าหมดนี่ครับหนักคักพี่น้องผมบอกเลยว่าเป็นร้อยโลครับเพราะว่าเขาก็จะมีความหนักของกระดองไหมครับแม่ค้าจนถามว่าป๊าดเป็นหยังคือมาเหมาเต่ามื้อนี้วันอิหยังพะนะผมก็บ่บอกครับพี่น้องผมก็เหมาอย่างเดียวครับคันเพิ่นรู้ว่าวันเกิดเดี๋ยวเพิ่นจะขายแพงครับพี่น้องและผมโชคดีอย่างหนึ่งครับมื้อนี้พายุเข้าบ่มีคนเดินตลาดเลยครับพี่น้องตลาดก็เงียบเหงาครับแม่ค้าก็ลดให้ผมพอสมควรอยู่ครับแต่ว่าบอกเลยสี่ห้าถุงเนี่ยครับหนักเป็นตาหน่ายเลยครับหรือว่าหนักเป็นจำนวนมากเลยครับผมต้องวิ่งเลยครับเพราะว่ามันหนักมากๆตลาดนี่ก็จะห่างจากบ้านผมประมาณ สามถึงสี่ กิโลครับพี่น้องก็ต้องรีบเอาไปขึ้นรถแล้วก็เอาไปปล่อยครับตรงที่ปล่อยก็ตรงที่เดิมครับที่ผมเคยปล่อยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นห้วยของสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านที่ผมสัมปทานไว้ครับ ก็คือทุกปีผมก็จะเช่าขาดเลยครับ บ่ให้ผู้ใดทำมาหากินเลยครับพี่น้อง ความยาวมันประมาณเกือบสองกิโลครับ ผมก็จะวางไว้ประมาณห้าร้อยเมตร ช่วงห้าร้อยเมตรนั้นเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำครับ คล้ายๆเขตอภัยทานของวัดครับ ที่เหลือพี่น้องก็สามารถหาอยู่หากินใส่บงใส่เบ็ดได้ครับพี่น้อง ก็ถือว่าแบ่งปันให้ชาวบ้านอยู่ครับ แต่ผมก็จะรณรงค์ครับ ถ้าเป็นพวกเต่าเนี่ยครับ ถ้าจับได้ก็ให้มาปล่อยเด้อครับ เพราะว่ามันบ่แม่นแนวของมนุษย์กินครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วครับ ผมก็จัดสวนใหม่พี่น้องว่าสวนผมงามบ่ครับ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ บอกเลยว่าปีนี้ทั้งสวนผักทั้งสวนกุหลาบงามซุแนวครับพี่น้อง เดี๋ยวมีผลงานมาให้พี่น้องได้ติดตามแน่นอนครับ นี่แหละครับสวนของผม อันนี้ก็จะติดห้วยแบบนี้แหละครับ ผมก็จะเอาเขามาปล่อยในห้วยครับ พอดีตรงนี้กำลังก่อสร้างใหม่ครับ จะเป็นอันที่เอาไว้กินข้าวครับ กับตากับยายเอาไว้ชมบรรยากาศริมห้วยครับ ที่สำคัญนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกพี่น้องเลยครับ ถ้าพี่น้องปล่อยเต่าเนี่ยครับ แนะนำว่าให้ปล่อยตรงบึงหรือว่าหนอง หรือว่าแม่น้ำที่มีตลิ่งแบบนี้เด้อครับ เพราะว่าเต่าเขาสามารถขึ้นมาอาศัยบนตลิ่งได้ครับพี่น้อง หรือว่าวางไข่บนตลิ่งได้ ถ้าไปปล่อยตรงน้ำที่ไหลเชี่ยว หรือว่าตรงที่บ่มีตลิ่งเลย เขาก็ตายถิ่มซื่อๆครับ อันนี้ผมจะบ่แนะนำครับ การปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเนี่ยครับ แนะนำว่าพี่น้องสามารถหาข้อมูลก่อนปล่อยเด้อครับ มันจั่งสิได้บุญ นอกจากปล่อยแล้วจะได้บุญน่ะ สิได้บาปเด้อครับ คันบ่มีความรู้ นี่แหละครับพี่น้องเต่าที่ได้มา ก่อนอื่นผมก็จะเอาเขามาเลี้ยงไว้บนบกก่อนเด้อครับ เพื่อดูว่ากระดองเขาแตกบ่ กระดองเขาติดเชื้อบ่ เขามีแผลบ่ ผมก็ต้องเช็คทุกตัวครับ ถ้าตัวใดป่วยหรือตัวใดบ่สำบายเนี่ยครับ เราก็ต้องทำความสะอาดเขาก่อนปล่อยเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเราซื้อมาแล้ว เรามาปล่อยเขาแล้ว เราก็ต้องดูแลเขาดีๆจักหน่อยครับ นี่แหละครับพี่น้องก็เลี้ยงไว้แบบนี้เลยครับ บักหลายเลยครับ ผมฮอดบ่ได้นับครับพี่น้อง ขอโทษหลายๆครับว่าได้จักโตครับพี่น้อง งึดคัก พอได้มาก็ฟ้าวขับรถมาเลยนี่แหละครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ปล่อยเต่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็มาเอาบุญนำกันเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ตั้งแต่บุญบริจาคน้ำท่วมแล้วก็ปล่อยเต่าทำบุญมาหลายขนาดนี้ ขอให้บุญนี้แบ่งไปให้ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ผ่านอุปสรรคที่มันยากๆไปได้ด้วยดีเด้อครับพี่น้อง และที่สำคัญขอให้พี่น้องอายุยืนสุขภาพแข็งแรงคือเต่าเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายครับ ขอตัวลาก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ